แล้วเรามาแล้วกาละแห่งทะเลทราย ใน first blood ก็พอใจแล้ว <laughs> พี่ ถ้าเกมไหนพี่ได้ first blood อะเกมนั้นพี่ว่ามีติดแตกเยอะแน่นอนอะ อ้าวไอ้วากี้ ไงไอ้วากี้ยกลอยดิยกลอยดิ ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก ดิกลายเป็นลิโป้โรมเหรอ ลิโป้โรม เห็นอะไรแวบๆปะ กำลังไปพี่กำลังไป พี่เดินช้าพวกเองต้องทำใจหน่อยนะพี่เดินช้า เอาปองแปงไป เอาหือ first blood ด้วยไม่อยากจะขิงครับ แวนโยกไปบนก็ได้แวนโยกไปบนให้ลิโป้ไปอยู่ล่างเองลงไปอยู่ล่างเองโยกไปอยู่บนเลย ปองแปงไงปองแปงไง ปองแปงโอ้ยว้ายว้าวโอ้ยว้ายจะรอพี่แล้ววะ ปองแปงปองแปง ไอโอมาค่อยขึ้นไปช่วยนั่นก็ได้ ค่อยขึ้นไปช่วยแวนอ่ะ ขึ้นไปช่วยแวนดีกว่าขึ้นไปช่วยแวนเดี๋ยวมันจะได้โดนกดคนละฝั่งไง แต่มันจะได้แต่มันก็เรียกเพื่อนไปช่วยเหมือนเดิมเพราะมันโดนกดคนละฝั่งอยู่แล้วอะ เฮ้ยจะทำไรจะทำไรจะทำไรเห็นนะเห็นนะ มาดิมาดิปองแปงปองแปง ยกลอยยกลอยแล้วก็ปองแปง ปองแปงดิปองแปง ปองแปง <laughs> โคตรที่ skill ปองแปง โคตรช้าเดินแบบหน่วงจัดอะเหมือนแบบ เหมือนไม่มีแรงที่จะเดินอะ ต่วมเตรียมต่วมเตรียม พี่กำลังไปกำลังไปพี่กำลังไป พี่กำลังเอาใจช่วยพี่ด้วยพี่กำลังไปช่วย รับไปรับปองแปงไป เอาตันไม่โดน ปองแปงปองแปง อ่านให้ฟังหน่อยดิไอคิมี่มันส่งอะไรมาอ่านไม่ทัน
ไม่
เจอต่อแน่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ลิโป้ลิโป้
จะต้องสร้างยศให้คนที่ซื้อและสติกเกอร์ให้คน ที่ซื้อส่งแบบเท่ๆยกตัวอย่างเอาหน้าพี่มาทำสติกเกอร์เอาหน้าช้างใส่ข้อความลงไป
โอ้ โหดูเกือบแตกเกือบแตกป๋องแปง ยกลอยยกลอยป๋องแปงยกลอย
ยกตัวอย่างหน้าใส่ข้อความว่าหน้า
อะไรนะ อ่านอีกที
น้องอ่ะหมายถึงว่า ต้องสร้างยศให้คนซื้อทำสติกเกอร์อะไรเงี้ย
สร้างรถ
สร้างยศ
ยศ
ให้
ยศในคนซื้อ
อืแล้วสติกเกอร์ให้คนที่ซื้ออะ แบบเท่ๆอะไรเงี้ย
เอาไอ้สติกเกอร์พอเข้าใจไอ้คิมมี่ใน YouTube มันมียศด้วยเหรอคิมมี่พี่ก็เพิ่งรู้ พี่กำลังขึ้นพี่กำลังขึ้นพี่ขึ้นให้แล้ว
ทำสติกเกอร์สร้างยศเออใช่อันเนี้ยน่าสนใจ
ไอ้สร้างยศอะน่าสนใจอยู่พี่กำลังขึ้นให้พี่กำลังขึ้นให้ พี่ เองเงินดูเงินพี่ดิ <laughs> พี่ก็อยากจะขึ้นได้พวกเองเร็วๆแล้วแต่พี่ไม่มีเงินอะ อ๋อระบบสมาชิกอ๋อโอเคโอเคโอเคมันยังเปิดไม่ได้มันยังเปิดไม่ได้มันต้องครบ1,000 sub มันถึงเปิดระบบสมาชิกได้ ไอ้เองอย่าทำอย่าทำโอ้อย่าทำอย่าทำอย่าทำทีมพี่นี่เป็นไงล่ะป๋องแปงป๋องแปง ป๋องแปง
หนึ่งครับบอกว่าไม่เจตนา
ไอ้ไปสบายดีหนึ่งเองเป็นไงหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นไงสบายดีเปล่าดูแลตัวเองให้พ้นจากโควิดด้วยนะครับ หมั่นล้างมือนะหนึ่งเวลาออกไปข้างนอกหมั่นล้างมือใส่แมสทุกครั้งนะ การโควิดเชื่อพี่ ตอนนี้พี่กำลัง save ตัวเองอยู่ไม่ให้ร่วงจากโควิด เราต้องอยู่รอดอะโควิดรอบสามอะ ต้องอยู่รอดกันไปให้ได้ทุกคนใน stream ด้วยนะครับ
ตายเพราะวัคซีน
ฝากดูแลตัวเองทุกคนด้วยนะ ปองแปงปองแปงพี่มาแล้วเอ็มปองแปงปองแปง พักพัก
เป็นช่องที่มีโควิดนะ
<laughs> เอออะไรคนนี้ โควิดมันโดนจำโควิดมันโดนจัดการไปแล้วตอนนี้โควิดมันหายตัวไปแล้ว ปองแปงปองแปง มาดีไอ้วามาดีปองแปงยกลอยยกลอยปองแปงยกลอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันมา เดี๋ยวพี่ยกลอยให้เดี๋ยวพี่ยกลอยให้ ปองแปงปองแปง โอ้โหลอยเลยวะ ปองแปงปองแปงบังให้โอ้ยเจ็บเกือบตาย <laughs> ตาย โอ้ไปบังให้ตายเอง พี่ไม่ได้รังแกเองโอ้พี่มาช่วยทีมไงพี่ทำเพื่อทีมนะเนี่ย ไปบังไปบังให้โอมาตายเองเลย ปองแปงปองแปงมาแล้วปองแปงมาแล้วนี่ไงนี่ไงยกลอยยกลอย เดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันกลับมาหิวเดี๋ยวมันกลับมาหิวเอ้ยผักผักผัก อี ลงศพตายเป็นไงล่ะ ปองแปง ปองแปงไอ้วาปองแปงวาปองแปงเปล่า ยกลอยยกลอยแล้วก็ป๋องแปง ป๋องแปงอุ้ยยกลอยยกลอย อุ้ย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 ถอยเถอะพี่ว่าเฮ้ยลิโป้ไปแปลงร่างป๋องแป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 ง ยกลอย แล้วก็ป๋องแปงอีกรอบป๋องแปงป๋องแปงป๋องแปง โอ้ว้าวโหว้าวโหทำงี้กับพี่เหรอว่า ป๋องแปงป๋องแปง ตัวก็เล่นสนุกดีนะพี่ว่ามันเล่นสนุกเนี่ยตัวเนี้ยแต่มันไม่ค่อยมี damage ไง ถ้าเอามาเล่นขำๆฮ่าๆได้อยู่ ถ้าเล่นกับคนที่เล่นซีเรียสอาจจะเล่นยากหน่อยนะพี่ว่า ถ้าคนเล่นไม่ซีเรียสอะเล่นสนุกนะตัวเนี้ยปองแปงปองแปง พี่ พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอกพลตัวพี่มาทำอะไรไม่ได้นอกจากปองแปงอะแล้ว
ไม่ใจ
โยน skill ไปปองแปงเนี่ยดูดิปองแปงปองแปง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครไม่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด sub ไปฝากกดให้พี่ด้วยนะครับ ใครที่กดแชร์ไปแล้วถ้ากลัวลกหน้าเฟซก็เวลาลง stream ก็กดลบได้นะครับ แต่ฝากอย่างนึงคือฝากกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่มากเลยนะครับ เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษแหวนพี่ขอโทษพี่ตั้งใจจะรัด โอ้ยแตกแตก อะไรวะเงินทองเพชร
เขาบอกว่าถ้ามีคน สมัครใช่ไหมมันจะมียศให้มียศสูงยศต่ำพี่จะคลิกรูป ยศนั้นอะเป็นอะไร
ต้องคลิกยศเหรอคลิกยศให้ใช่ป่ะ
ใช่มันก็ต้องเริ่มแต่ต่ำขึ้นไปยศสูง
อ่ะก็ประมาณนั้นนะพี่ก็จะให้ยศต่ำไปยศสูงไง
ลองถามว่าจะเอาเป็นแบบรูปแบบไหนอะไรแบบไหน
พี่ก็จะกดนั้นให้เพื่อได้แหละก็ เดี๋ยวเราเปิดได้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาตกลงเออเราค่อยมาคุยกันอีกทีใน stream เนี่ยว่าเราจะตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่ดี
เจ๊บอกฝากกด dislike ไม่กดติดตามไม่กดแชร์ด้วย
ออกไอ้นี่ไม่ดีเหรอโอมาออกไอ้เนี่ย ฟอตตี้อ่ะ หึอะไรวะอะไรทีนะแพร่ติดเชื้อเกือบร้องไห้แล้วครับพี่ แพร่ติดเชื้อ ติดเยอะหรือเปล่าหนึ่งที่แพร่ มีคนติดเยอะเปล่า
ไม่ชอบเลย
อันนี้พี่ไม่ได้พี่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเลยเดี๋ยวก็มี เป็นข่าวไอ้นู่นข่าวอันนี้อ่ะพี่ก็เลยไม่ค่อยดูอ่ะข่าวขอรับบริจาคบ้าง ข่าว ข่าวนู่นข่าวนี่ข่าวแบบ พี่อยากรู้ไม่กี่ข่าวไงแต่มันเป็นข่าวที่พี่ไม่ค่อยอยากรู้พี่เลยไม่ค่อยได้ดูอ่ะ บูมสติ๊กเหรอ พี่อ่านไม่ทันโอมาต่ำสุดอ๋อต่ำสุดได้แค่ ได้50อ้าวพี่ก็จะถ้าต่ำสุด50พี่ก็เหมือนที่เองบอกอะพี่ก็จะลงต่ำสุดให้พวกเองอะ ต่ำได้แค่ไหนก็จะเอาต่ำได้แค่นั้นนั่นแหละ พี่พยายามจะต่ำสุดให้อะ เราก็จะมียศเท่ๆกัน ออกอะไรก่อนนะออกบูมสติ๊ก เพื่อจะออกฟอร์ตี้แล้วออกบูมสติ๊กต่อเลยใช่ป่ะแล้วออกมงกุฎใช่ป่ะ ลงศพซ้ายไอ้วามาไอ้วามายกลอยกลอยป๋องแปงไป ก็มาดิวามาดิป๋องแปงอะ
ติด
มาดิ
โคตรเยอะเลยครับ
ติดเยอะเหรอ โหต้องดูแลตัวเองแล้วหนึ่ง พยายาม save ตัวเองนะ หมั่นล้างมือนะหนึ่งออกนอกบ้านอะ หมั่นล้างมือออกจากก่อนออกจากบ้านหมั่นล้างมือนะ เวลาไปที่สาธารณะก็สวมแมสกันด้วยนะครับฝากสวมแมสกันด้วยนะ พยายามอยู่ห่างคนอื่นอ่ะอย่าอยู่ชิดกันห่างสักประมาณสัก3 เมตรสัก2-3 เมตรให้ได้อะจะดีมากเลยถ้าตรงไหนแพร่เชื้อเยอะ พยายามมาห่างเยอะๆเลยอ่ะ อันตรายไงโควิดอันตรายมาก มาดิป๋องแปงอะมาดิมาดิมาดิก็มาดิฟอเรน ป๋องแปงอะครับ ป๋องแปงอะ assist ไป12ถ้าไปเก็บ assist นี่พี่บอกเลย assist เกลื่อนอะตัวนี้ ไอคิมมันว่าอะไรนะอ่านให้ฟังไหมเนี่ย
ขอเสียตังค์ที่ซื้อไม่ได้จ่ายทางวอนะจ่ายทางซิม
จ่ายทางอะไรนะ
ขอเสียตังค์ที่ซื้อไม่ได้จ่ายทางวอนะจ่ายทางซิม
จ่ายทางซิม อ๋อใช้ซิมจ่ายเอาใช่ป่ะ เติมเงินใส่ซิมโทรศัพท์ใช่ป่ะคิมบังให้หน่อยดิ
แล้วมันก็จะเป็นข้อความให้เอาไปกดอะไรแล้วมันก็จะหาเรา
อ๋อโอเคโอเคแบบนั้นก็ได้
ไม่ค่ะ
เอาแบบไหนก็ได้พี่แล้ว มันมียศก็ดีประเทศดีพี่ แล้วของพี่จะมียศไหมคิมของพี่มียศป่ะพี่อยากได้ยศ <laughs> สมัครรับข้อมูลตัวเองครับเปล่าเอายศเอายศ ไอ้วาไอ้วาหัวร้อนไอ้วาหัวร้อน วาเจอปองแปง มาดิอีลงศพซ้าย เนี่ยได้คิวด้วย <laughs> มาหัวร้อน เองเหลือเองไม่อยู่ทีมพี่อ่ะโอ้วาวากี้เองหนีทัพอ่ะเองอยู่ทีมพี่ก็จบแล้ววากี้ พี่วิ่งช้าว่ะตีนั่นให้พี่หน่อยดิ <laughs> ป๋องแปงไงป๋องแปงไง เอเวเล่นเล่นในเกมหลังป๋องแปงตีนี่ให้พี่หน่อยดิเอ็ม พี่ตีวิ่งโคตรช้าโหตีเบาจัดเลยอะ ต้องไปช่วยต้องไปช่วยแล้วเนี่ย พี่ไปช่วยแล้ว <laughs> ไม่ไม่ใช่บอกว่าปอดยังแข็งแรงอยู่ไอ้นั่นไงไปเราไปนั่นไงเรา โควิดบางถ้าไม่ลงปอดมันก็ไม่อะไรมากหรอกพี่ว่านะถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนอะ โควิดใช่ปะเนี่ยโควิดมาแล้ว ใช่ใช่ลงศพทรายมาแล้วเนี่ยกาลามาแล้ว โควิดเพิ่งเรียนเสร็จเหรอทำไมเพิ่งมาเนี่ย
แช่แข็งนะ
พี่ไปช่วยแล้วแวน กาละกาละ แล้วก็บูมสติ๊กใช่ป่ะ บูมสติ๊กว่าไม่ต้องน่าต้องออกนะเราออกเป็นนั่นดีดีป่ะ
เก็บไว้ของเรา
ไอ้ขอบัฟขอบัฟพี่วิ่งช้ามากเลยโอ้โหเสียบัฟไปแล้ว โควิดจะแพ้เสีย ลงศพซ้าย อ้าวแห้งกระโดเหงาเหงาครับเหงาเหงา เหงาเหงา ยกล้อให้แล้วเอ็มฆ่ามันเอ็มค่ายวะค่ายวะมัน อ๋อบอมสติ๊กได้เดินในไวโอเคโอเค ตอนแรกพี่ว่าจะออกจอกเกาะแทนบูมสติ๊กไงเราไปออกไอ้แช่แข็งอะ พี่ว่าจะออกแช่แข็งมาไว้ กดอติแล้วยืนอยู่กลางวงอะ ดูดูครับดูดูดู พี่ดูถึง พี่ดูถึงแค่ภาคของไอ้ของนารูโตะจบแล้วพี่ไม่ได้ดูของภาคลูกต่อนะ พี่ว่า มันควรจบอ่ะมันควรจบในภาคของพ่อสำหรับพี่นะ มันควรไม่ไปต่อพี่ก็เลยไม่ดูอ่ะ พี่ว่ามันก็สนุกแล้วภาคพ่อของมันแต่มันยืดเยื้อไปหน่อยอ่ะ
คิดมันจะไปแล้วเห็นไปทำอ่ะ
คิมมันจะไปแล้วเหรอ คิมมันจะไปคุยสาวอะคิมมันจะไปคุยสาวแล้ว ลงศพซ้ายฟิว ปั๊บ คิมมันจะไปคุยสาวแล้ว ให้เอ็มแน่นอนนะ MVP เกมนี้